แต้มแรก แต้มแรก ปลาดุก อู้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ยกเลยครับ ยก นี่ครับ โอ้ย คอใส่งามๆ เลย สุดยอดพี่น้องนี่ พรานไพเอาอีกแล้ว เบิ่งปลาดุกตัวนี้บักใหญ่เลยครับ ป๊าด ครับ สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีตอนค่ำๆ มืดๆ ครับ ทุ่มหนึ่งพอดีครับผม มาฮอดหมายใส่เบ็ด มื้อนี้ออกมาค่ำแน่ครับ ฝนก็ตก ขี่รถหาซื้อเหยื่อครับ ซื้อฮวก โอ้ ลำบากครับ มาเบิ่งเหยื่อเฮาครับพี่น้อง นะครับ ฮวกก็ได้ มีแต่ตัวน้อยๆ ครับ เขาเจ้าสิบ่ขายให้ก็คุ้มซื้อเอาครับ มันตัวน้อย <laughs> กระเตื้อนได้ไปแล้วก็ต้องเอาครับ นี่แหละครับเบ็ด มาใส่ค่ำๆ ตอนใส่อาจสิบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ บัดยามกลับยังค่อยเบิ่งทีเดียวเนาะพี่น้อง ขอไปใส่ก่อนครับ มันสิดึก ส่วนสิใส่แล้ว โอ้ นี่ครับ มื้อนี้มากับพรานแซมครับ สองคน แล้วก็น้องถ่าอยู่นี่ผู้หนึ่ง เจ้าของบ้านครับ ถ่าอยู่นี่ ไปครับ ฮวกก็จักสิได้พอยามบ่ดอกพี่น้อง มันได้ส่ำนี้ครับ ได้ผู้ละ 3 ขีด ไปครับ ใส่กัน พี่น้องติดแล้วครับหลังนี้ คอตัวงามๆ ครับผม ใส่บ่ทันแล้วนะครับ พี่เบ็ดยังเหลือเต็มเลยครับ ใส่สวยๆ ครับผม หาหม่องใส่ยากครับพี่น้อง น้ำมันแห้ง อ้วนดีครับผม ปลาอ้วนดีครับ เก็บมันครับ ใส่เบ็ดต่อ สุดยอดพี่น้องนี่ พรานไพเอาอีกแล้ว เบิ่งปลาดุกตัวนี้บักใหญ่เลยครับ ป๊าด เหยื่อเขาจิ้งหรีดครับ หมานกว่าฮวกอีก <laughs> ฮวกได้ตัวเดียวย่างกลับมาใส่เบ็ดแล้ว
ใส่ทางไหน
นี่แหละครับ ใส่ไปด้วยกันนี่แหละ
อ๋อ
ไม่กินฮวกกินจิ้งหรีด โอ้ยพี่น้องเอ้ย 3-4 โลแล้วนี่ ยามรอบเดียวสองรอบ โอ้
สองรอบ
<laughs> พี่น้องครับ กินข้าวแล้วเรียบร้อยครับผม ได้เวลาไปยามเบ็ดครับ สิหมานบ่ <laughs> มาครับพี่น้อง แต้มแรกครับผม แต้มแรก แต้มแรก ปลาดุก โอ้ ปลาดุกครับ ปลาดุก ปลาดุกเหลืองอุ้ยหุยครับ อุ้ยหุย เหลืองอุ้ยหุย ตัวใหญ่เลยครับ โอ้โห พี่น้อง แต้มแรกครับ โอ้ นะ สุดยอดครับ ปลาดุก ตัวยังใหญ่เลยครับ หมานแล้วครับ หมานแล้ว ป๊าด พู้นน่ะ โอ้โห แต้มแรกครับผม เก็บครับ หลังนี้มีแต้มอีกครับพี่น้อง โอ้ <laughs> ปลาค่อน้อยครับ นี่ครับ แต้มน้อยๆ พี่น้อง เบ็ดหายครับ เสียบไว้นี่ โอ้ นี่ โอ้ย โอ้ ป๊าด คันไหม ดึงครับ โอ้ มันเป็นหาย <laughs> บ่ถืกครับ บ่อยู่ โอ้ โกงกับโกงจนแนมบ่เห็น ปลาไหลบ่ ดึงเข้าข้างกันแท้ เสียบเหยื่อกันครับ โอ้ หลังนี้ถืกแล้วครับ พี่น้อง ปลาขาวๆ อยู่ครับ ใต้น้ำ โอ้ย ปลาค่อตัวงามเลย ปลาช่อนตัวสวยๆ คือยามตั้งไกลสิถืกให้ครับ ใส่งามๆ ครับผม พี่น้องครับ ผมได้ยินเสียงคือจั่งปลามันตีทางหน้า เหมือนปลาติดเบ็ดครับ เสียงปลา เสียงดิ้นครับ ย่างไปเบิ่งครับ บ่มี ทางใด โอ้ย ทางหน้านี่ โอ้ย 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 นี่ครับ นี่ นี่ ยก ยกเลยครับ เดี๋ยว นี่ อายุได้ยินเสียงดิ้น อ้าว คันกงเลยครับ โอ้ ปลาค่อตัวสวยๆ ครับ ใส่งามพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย คอใส่งามๆเลย เป็นสิ โตคือคดคูหลีคูหลี นี่ครับ ตัวงามๆครับผม โอ้ หลังนี่นะพี่น้อง เบ็ด เห็นบ่ล่ะ เบ็ดงะเลยครับ เบ็ดล่าเลย ใส่โล่งๆครับนี่ โอ้ หมากเบ็ด นี่ติดปลาคอหน่อย โอ้ หัวเหลินเบิดพี่น้อง สงสัยฮอยปลาใหญ่มากินครับ กินบ่ได้ละคายออกคืน โอ้ แก้มบาดเบิด หัวเหลิน <laughs> เก็บครับผม เสียงปลาดิ้นเลยพี่น้อง ดิ้นบักอย่างแฮงครับ แม่นบ่ แม่นหลังนี้บ่ บ่แม่น หลังใดล่ะ คือว่าหลังนี้มันดิ้นหลุด เสียงดิ้นบักอย่างแฮงเลยครับ อุ๊ย บ่เห็นครับพี่น้อง มันแต่สิแม่นหลังว่าหั่นนั่นล่ะครับ ว่ามันเกี่ยวอยู่ หลุดไปแล้ว หลังนี้ก็ฮอยดึงอยู่ นะพี่น้องครับ รอบนี้กู้เลยครับ เบ็ดบ่ค่อยถืกครับ ถืกห่างๆ ฮวกก็บ่ดีครับ ฮวกมันอ่อนแอแบบใดบ่พี่น้อง เสียบไปบ่พอคราวมันตายครับ ดิ้นเดี๋ยวบ่โดนก็ตาย กู้มาได้สี่คัน นี่คันที่ห้านี่ถืกแล้วครับผม ปลาคอครับ ปลาตัวงามเลย สวยๆ มื้อนี้บ่ค่อยมีตัวใหญ่ครับ มีแต่รุ่นนี้ครับ รุ่นงามๆอยู่แต่บ่ใหญ่ปานใดครับ ไปครับพี่น้อง ลุ้นนำกันต่อไปเรื่อยๆครับ ตี 2 กว่าครับ มาเก็บเบ็ด <laughs> บ่ค่อยถืกครับ ถืกห่างโพด ถืกเรียงกันเลยพี่น้อง อันนี้ปลาเข็งครับ ปลาเข็งใหญ่ เข็งแม่ใหญ่เลยครับ ตัวงามอยู่ เรียงกันเลย โอ้ พี่น้อง เบ็ดหลังนี้ เข้าข้างกันแท้ บ่อยู่อีกแล้วครับ โอ้ เบ็ดปลาหลุดหลายอีหลีครับมื้อนี้ เบ็ดดวงน้อยโพดผมว่า หลุดหลายคันละ โอ้ พี่น้อง เบ็ดก็ใกล้เบิดแล้วครับ บ่คือครับ <laughs> แค่สองแต้มนั่นล่ะ เหลืออีกสี่ห้าหลังครับ จั่งค่อยไปเบิ่งผลงานกันเนาะพี่น้อง สิได้จักแต้มจักตัว อีกแล้วพี่น้อง เบ็ด มึงจุดละ โกงปลายจม บ่อยู่จักเทื่อ อันนี้ก็ โอ้ย คือเก่าครับ บ่อยู่อีกแล้ว เบิ่งผลงานกันครับพี่น้อง ระหว่างเหยื่อฮวกกับจิ้งหรีดครับ นี่จิ้งหรีดกับฮวกครับ ปะทะกัน เหยื่อจิ้งหรีดครับ พรานไผ่ เจ้าถิ่นครับ มื้อนี้มาเยือนบ้านพรานไผ่ เบิ่งครับ เหยื่อจิ้งหรีดพี่น้อง สุดยอดครับ เบิ่งปลาค่อตัวนี้บักใหญ่เลย ไผ่กำให้ดูหน่อยสิ เรือนู่นน่ะพี่น้อง อื้อ ใหญ่เลยครับ โอ้โห ใหญ่เลย <laughs> สุดยอดครับ ประมาณ 5 โลบ่ขาดนี่ เบิ่งเหยื่อฮวกพี่น้อง <laughs> ของพรานแซมครับ สี่ห้าแต้ม โอ้ แต่ว่าปลาค่อตัวนี้ใหญ่อยู่ครับ ตัวงาม นี่ของผมครับผม โอ้ หมานดอกพี่น้อง สู้ฮวก เอ้ย สู้จิ้งหรีดบ่ได้ครับ ฮวก พอได้ป่นอยู่ครับนี่ กู้เบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็ตีได้แล้วบุนี่ แม่นตี 3 ตี 4 แล้วบ่ ได้เวลากลับแล้วครับพี่น้อง เก็บข้าวเก็บของ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ พ้อกันคลิปหน้า ไปหากินแนวใดก็อย่าลืมครับพี่น้อง กดติดตามไว้ กดกระดิ่งไว้นำครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงส่ำนี้ครับ ปลาดุกกี่ตัวนี่
สี่ห้าตัว
โอ้ ปลาดุกสี่ห้าตัวพอนะ สวัสดีครับผม ยกมือแซม จักโล
6 โล
<laughs> สุดยอดนะ เมื่อวานได้ 7 โลติ โอ้
เมื่อวานส่ำนี้ไหม
มากกว่านี้อีกพี่